มาดูข้อที่ 10 กัน มีผ้าอยู่ผืนหนึ่ง กว้าง 36 เซน ยาว 180 เซนติเมตร ถ้าต้องการตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวของด้านเป็นจำนวนเต็ม ซึ่งมีหน่วยเป็นเซนติเมตร โดยไม่เหลือเศษและขนาดของผ้าที่ตัด ออกมีความยาวด้านละไม่ต่ำกว่า 5 เซนติเมตร จะตัดได้มากที่สุดกี่ผืน และน้อยที่สุดกี่ผืน ข้อนี้ถามไม่เหมือนข้ออื่นเลย ถามว่าตัดได้มากที่สุดกี่ผืน และยังถามอีกว่าน้อยได้ตัดได้น้อยผืนน้อยผืนอะได้กี่ผืน ข้อนี้ถาม2คำถามเนาะ ซึ่งการตีความเราก็ต้องต่างกัน โดยที่เงื่อนไขเราอยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้คือข้อมูลที่เขาให้มา แต่เงื่อนไขเขาบอกว่าต้องตัดโดยที่ไม่เหลือเศษ ขนาดของที่ตัดออกมาต้องทำไม ยาวด้านละไม่ต่ำกว่า 5 เซนอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เหลือเศษคือการหารลงตัวถูกไหม มาแล้ว หารลงตัวเนี่ย มาแล้วคำนี้ แล้วทำไมตรงนี้บอกว่าให้ตัดไม่ต่ำกว่า 5 เซนติเมตร อันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญเลยเนาะ ถ้าเราตัดต่ำกว่า 5 เซนตัด 1 เซนอย่างเงี้ยไม่ได้ถูกปะ ส่วนอันนี้ถามว่าจะตัดได้มากที่สุดกี่ผืน หมายความว่ายังไง เราต้องตัดให้เล็กหรือตัดให้ใหญ่ อันนี้เราต้องตัดให้เล็กที่สุดถูกปะ แต่เวลาเล็กเนี่ยอย่าลืมเงื่อนไขตรงนี้ ให้เล็กผืนให้เล็กที่สุด แต่ทำไม แต่ห้ามต่ำกว่า 5 เซนติเมตรถูกปะ แต่ต้องมากกว่าเท่ากับ 5 เซนติเมตร อย่าลืมนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านเท่ากันถูกปะ ความยาวแต่ละด้านห้ามต่ำกว่า 5 เซนติเมตร แล้วถ้าถามว่าน้อยที่สุดกี่ผืนล่ะ เราต้องตัดให้ทำไมเลย ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ใช่ไหม ตัด ใหญ่ที่สุดเลย อันนี้ตีความให้ดูก่อนเนาะว่าคำถามเนี่ยต่างกันยังไง2อันนี้ โอเคป้าเรามี ผ้าอยู่ผืนหนึ่ง ผ้าผืนนี้เป็นยังไง กว้าง 36 ยาว 180 ถูกปะ 36 เซน 180 เซน ต้องการตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คำถามแรกให้เยอะผืน คำถามที่2ให้น้อยผืนที่สุด โดยที่ความยาวแต่ละด้านห้ามน้อยกว่าอะไร น้อยกว่า 5 เซนติเมตร น้องๆหลายคนเก็ตหรือยัง เพราะฉะนั้น ถ้าเราหาหรมล่ะ หรมจะเป็นคำตอบของข้อไหน หรมคือหารความยาวให้ได้มากที่สุดถูกปะ แสดงว่าตัดให้ใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราหาหรมออกมา มันจะกลายเป็นความยาวด้านของ ตรงนี้เลย ได้น้อยผืน โอเคปะ แล้วเราค่อยมาหาว่า ถ้าตัดให้เล็กที่สุดเนี่ยให้มากกว่า5เซนติเมตรเนี่ยจะต้องเป็นเลขอะไรที่มากกว่าเลข5แต่ว่าต้องหารทั้ง36และ180ลงตัวโอเคปะแต่ต้องน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะเพราะอะไรเพราะเราจะตัดให้ได้เยอะผืนถูกไหมเราเลยต้องตัดให้เล็กที่สุดโอเคปะเพราะฉะนั้นพี่ขอแบ่งเป็น2คำถามเนาะเรามาเริ่มที่คำถามแรกเลยตัดให้มากที่สุดกี่ผืนคำถามที่2น้อยกี่ผืนเนาะคำถามแรกมากที่สุดกี่ผืนมา มากที่สุดกี่ผืนหมายความว่ายังไงนะ มากที่สุดกี่ผืนหมายความว่าเราต้อง ตัดให้ใหญ่หรือตัดให้เล็ก ตัดให้เล็กใช่ปะ ให้เล็กแต่เล็กแบบไหนเล็กที่มากกว่า5เซนติเมตรโอเคปะเพราะฉะนั้นเรามาดูว่ามีเลขไหนบ้างที่ทำให้เราตัดแบ่งทั้งความกว้างและความยาวจาก36เซนและ180เซนโดยที่ไม่เหลือเศษหรือการหารลงตัวนั่นเอง เราดูซิเลข5หารได้ไหมทั้งคู่ ได้หรือไม่ได้ไม่ได้ใช่ป่ะงั้นเรามาดูที่เลข6เซนติเมตร หารได้ทั้งคู่ไหม ถ้าหารได้แล้วก็เลือกเลข6เลยโอเคปะ เรามาดูซิแต่ละความยาวเนี่ยหารแล้วได้กี่ช่วงกัน โอเคไหม6เซนตรงนี้หารได้6ตรงนี้หารได้30หมายความว่า ตรงนี้หยุดเนาะอันนี้เราไม่ได้หาหรมเนาะตอนนี้เรากำลังดูว่าเราจะแบ่งให้ได้มากที่สุดกี่ผืนก็คือตัดให้เล็กที่สุดเนี่ยเราจะตัดได้ขนาดเท่าไหร่แล้วตัดได้ขนาดที่6เซนติเมตรเพราะอะไรเพราะ6ไปหาร36ก็ลงตัว6ไปหาร180ก็ลงตัวเพราะฉะนั้นเรามาดูเลยว่าฝั่งนี้ได้กี่ช่วง ได้6ช่วงถูกปะ ก็เอา36หาร6ได้6ช่วง6ช่วงของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราจะตัดฝั่งนี้ได้กี่ช่วง เยอะมากเลยเนาะพี่เขียนเป็น180ส่วน6แล้วกันเพราะฉะนั้นตอบ30ช่วง30ช่วงของสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านยาวกับ30ช่วงของสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านกว้างจะรู้ได้ยังไงว่าได้กี่ผืน เราก็นำมาคูณกันเลยถูกไหมคือพอแบ่งเสร็จมันจะออกมาเป็นรูปแบบนี้ตารางเลย ตรงนี้อาจจะเยอะหน่อยเนาะพี่เขียนคร่าวๆแบบนี้โอเคปะเพราะฉะนั้นเราก็เอาฝั่งนี้มาคูณกับฝั่งนี้ก็คือเอา6มาคูณกับ30จะได้เป็นจำนวนสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราหาได้ เท่ากับเท่าไหร่180ผืนโอเคปะได้คำถามแรกแล้วนะ ตัดให้เล็กที่สุดเพื่อให้ได้เยอะผืนมากที่สุดแต่ต้องเป็นขนาดความยาวที่มากกว่า5เซนติเมตรและยังต้องหารทั้ง36และ180ให้ลงตัวเนาะเพราะผ้าจะเหลือเศษไม่ได้ถูกไหมตอนที่เขาบอกมา มาดูคำถามที่2กันคำถามที่2ก็คือตัดยังไงให้ได้น้อยผืนที่สุดถูกปะ ตัดให้ได้น้อยผืน หมายความว่ายังไง เราก็ต้องตัดให้ใหญ่ที่สุดถูกปะ ตัดให้ใหญ่ที่สุดเลย การตัดแบ่งให้ใหญ่ที่สุด แล้วก็ขนาดเท่ากัน เข้าเรื่องอะไรเลย ตัดก็คือแบ่งใช่ไหม แบ่งคือการหาร หารให้ใหญ่ที่สุดขนาดเท่ากัน มาแล้วเท่ากัน แถมยังใหญ่ที่สุดอีก เข้าเรื่องอะไรเลย เข้า keyword เรื่อง หรม หารร่วมมากนั่นเอง งั้นเรามาหาหรมของ 36 และ 180 กัน นี่ความกว้างนี่ความยาวเนาะ เรามาดูว่าความยาวของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดเท่าไหร่ เท่าที่จะเป็นไปได้ โดยที่ตัดแบ่งแล้วไม่เหลือเศษถูกไหม มาหาหรมกัน เอา 6 เลยเนาะ 6 6 3 6 6 3 18 แล้วก็เติม0ลงมา เลขอะไรได้อีก เลข 6 6 1 6 6 5 30 สิ้นสุดหรือยัง สิ้นสุดแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นหรมก็คือ หรมคือตรงไหนเลย6คูณ6เท่ากับ36ถูกต้องไหม36เซนติเมตร ทีนี้เรามาดูกันว่าเรามีความยาวอย่างเงี้ย เราแบ่ง6ถูกปะ แสดงว่าฝั่งแบ่ง36เซนถูกปะเราต้องได้ผืนใหญ่ใช่ไหมแสดงว่าฝั่งนี้ไม่ต้องแบ่งเลยถูกปะมันมี36เซนอยู่แล้วแต่ตรงนี้ต้องแบ่งกี่รอบ5รอบถูกปะก็คือ เริ่มรูปใหม่เลยเนาะ จะได้ไม่งง ดูซิว่าความกว้างกับความยาวทำให้เกิดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเนี้ยได้กี่ช่วงกันโอเคไหมตรงนี้ก็เป็น36หาร36มันได้กี่ช่วง1ช่วง180หาร36ได้กี่ช่วง5ช่วงเพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งมันก็จะได้ทั้งหมดกี่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูปเลย1คูณ5เท่ากับ5รูปนั่นเอง ดูใหม่เนาะข้อนี้ถาม2คำถามเนี่ย โอเคปะ เขาถามว่า จะตัดได้มากที่สุดกี่ผืนแล้วจะตัดได้น้อยที่สุดกี่ผืนปกติเขาจะแบบถามแค่ว่าตัดได้น้อยที่สุดกี่ผืนถูกไหมเราจะใช้เรื่องหอรมอเพราะอะไรเราจะต้องแบ่งความยาวแล้วก็ความกว้างให้มันเท่ากันโดยที่ไม่เหลือเศษถูกไหมแล้วก็ต้องเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดเพื่ออะไรเพื่อจะได้น้อยที่สุดผืน น้อยผืนเลยอะโอเคป่ะก็เลยต้องตัดให้ใหญ่เราเลยใช้เรื่องหอรมอเพื่อที่จะหาความยาวไปหารทั้งด้านกว้างและด้านยาวลงตัวโดยไม่เหลือเศษ แล้วก็ถ้าหาว่าจะตัดได้มากที่สุดกี่ผืนเราจะต้องตัดให้ทำไม เล็กที่สุดเล็กที่สุดแต่ต้องทำไมเลยอันนี้ต้องสำคัญมากโยงมาเลยต้องไม่ต่ำกว่า5เซนติเมตรถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็มาดูว่าเลขน้อยๆอ่ะตัวไหนบ้างที่ถัดจาก5ขึ้นมาเนี่ย ที่มันสามารถหารทั้ง36และ180ลงตัวได้เราได้ว่า5เนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะ36มันหารด้วย5ไม่ได้เนาะ เราก็ต้องใช้เลขที่ขยับขึ้นมาเช่นเลขอะไรเลข6เราพบว่าเลข6เนี่ยไปหารทั้ง36และ180ลงตัวนั่นเลยได้ละขนาดที่เล็กที่สุดที่สามารถ แบ่งความกว้างและความยาวได้อย่างลงตัวโดยไม่เหลือเศษผ้าเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าแบ่งด้วย6เซนติเมตรเนี่ยจะทำให้เราตัดได้กี่ผืนเราได้ว่าตรงนี้ ได้6ช่วงของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กถูกปะแล้วตรงนี้ก็ได้อีก30ช่วงของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กเพราะฉะนั้นมันจะรวมกันเป็นกี่ผืน6คูณ30ได้180ผืนเอามาคูณกันเลยเนาะพี่เขียนเป็นภาพให้แล้วเนาะไม่งงเนาะตรงนี้มี6ช่วงตรงนี้มี30ช่วง เราอยากรู้ว่ามันจะแบ่งตารางออกมาแล้วเนี่ยได้ทั้งหมดกี่ผืนหรือกี่ช่องกันเนี่ยก็เอามาคูณกันโอเคไหม
OAB บ้างนะเพราะสามเหลี่ยม OAB มันไม่ได้เท่ากันทุกประการ
อย่าลืมดูวิดีโอความรู้กันนะครับ
แต่ถ้าเรารู้ OBC